Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.
อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ จะมาสุ่มอาวุธลับอีกนะเพราะว่าพอดี
想探寻它的秘密。
มันน่าจะครบแล้ว เนี่ยมันน่าจะได้2ชุดนะครับ คือผมหาอาวุธลับอีก เพราะตัวแขนเสื้อไม่มีนะต้องมาหาโอเคไม่พูดอะไรมากกดไปเลย ต้องมาแล้วป่ะ เมื่อวานมันออกมานะสีทองอะ <laughs> มาง่ายด้วยวันนี้เคาะ ม่วงก็ดีนะ โอ้โหแล้วไม่มีอาวุธลับเลย
踏云逐日。
ไม่มีอาวุธลับเลย อ่ะขาดใบหนึ่งเหรอไม่เป็นไรเรามีน่าจะมีอยู่ใบหนึ่ง
修炼。
ใบเดียวใบเดียวขอใบเดียว ไหนอะ ไม่มีโอ้ขาดเพชรอีก50 55 35แป๊บหนึ่ง อ่ะครบแล้ว จัดอีกนะ10ใบจัดไป ก็ขอให้ได้อะรอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนไปจัด ฟิวทอง เอ้ยมันต้องมาอีกสัก ทองหนึ่งสิโอ้โหทองเฮ้ยทอง เฮ้ยทองเอาเฮ้ยทองเป็นตัวละครเถอะเอ้ย โอ้ไอเยี่ยนไอเยี่ยน เยี่ยนนะครับมาโธ่ อุตส่าห์ทองทองแล้วไม่ใช่อาวุธว่ะเฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้แย่เลย อ่ะของที่ดองมาวันนี้หมด <laughs> จบที่คลิปนี้ เอามาลุ้นรอบหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะ บางทีก็ไปลุ้นในไลฟ์อ่ะแล้วเจอกันนะครับทุกคนวันนี้ต้นก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ